คุณเคยเชื่อไหม ว่าเราสามารถรวยเร็วได้ แค่คลิกเดียว สมัครคอร์สเดียว หรือซื้ออะไรบางอย่าง แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน ถ้าคำตอบคือเคย คุณไม่ได้โง่ครับ คุณแค่เป็นมนุษย์ที่สมองยังทำงานตามธรรมชาติของความอยากได้ทางลัด เพราะใครๆก็อยากรวยเร็ว ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จไว ไม่มีใครอยากเดินทางนาน ไม่มีใครอยากเจ็บนาน ไม่มีใครอยากรอ แต่ความจริงคือ สิ่งที่เร็วที่สุดในโลก มักอยู่ได้สั้นที่สุดเสมอ ทุกวันนี้เราถูกหลอกด้วยความหวัง ไม่ใช่เพราะโลกมันโหดร้าย แต่เพราะเรายอมให้ใครบางคน ขายความฝันให้เราซื้อด้วยความโง่ของตัวเอง โลกยุคนี้ไม่ได้ขาดความรู้ มันขาดสติ ทุกครั้งที่คุณเห็นคน